ลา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  สาวงามผู้ใดมาเดินคนเดียวแบบนี้ ให้อ้ายมินคนนี้เดินเป็นเพื่อนไหมจ๊ะ สู่เจ้าชื่อมินหรือ ใช่จ้ะ สู่เจ้าท่าทางแรงเหมาะเป็นพ่อพันธุ์ เจ้าอีกแล้วหรือ ก็ข้าอยากเจอหน้าท่าน ฮ่า งั้นเจ้าก็นั่งตรงนั้นก่อนนะ นั่งตรงนี้ดีๆล่ะ เจ้าค่ะ